คำเตือนการอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโร่นะคะ วันนี้ชวนทุกคนมาดูกันว่าในเดือนเมษาพฤษภามิถุนายนนั้น เอ้ย ถูกไหมเมษาพฤษภามิถุนาใช่ <laughs> คนที่เกิดในแต่ละวันเนี่ยจะมีดวงเป็นอย่างไรกันบ้างนะ ต้องบอกว่าดูไปแล้วหลายวันวันนี้คิวสุดท้ายแล้วนะคะ คิวสุดท้ายแล้วก็คือคนวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์มาดูกันว่า คนที่เกิดวันอาทิตย์นั้นในช่วงเมษาพฤษภามิถุนายนจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะอ้าวมาสับสดๆกันเลยมาเปิดกันด้วยกันเลยนะคนที่เกิด เดือนเกิดวันอาทิตย์นะวันอาทิตย์นะเมษาพฤษภามิถุนาเป็นอย่างไร ว้าว The Star ขึ้นมาจ้ะ Four of Pentacles นะคะ Knight of Swords นะจ๊ะ Eight of Swords นะจ๊ะ The High Priestess นะคะ Queen of Swords นะ Page of Wands นะคะ The Hierophant นะคะ Four of Cups นะคะ และสุดท้ายค่ะ Page of Pentacles นะคะสำหรับคนที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะคะต้องบอกว่าคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะในเดือนเมษาพฤษภามิถุนายนเนี่ยต้องบอกว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะช่วงเวลาที่ผ่านมาต้องบอกเลยคนวันอาทิตย์นะ อาจจะเกิดขึ้นแล้วหรือกำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะที่คุณฟังคลิปนี้ก็เป็นไปได้นะบางครั้งบางทีมีปัญหาอุปสรรคมากมายเหลือเกินบางครั้งบางทีรู้สึกว่ามันมืดแปดด้านเหลือเกินไม่รู้จะหันไปทางไหนไม่รู้จะออกจากวงจรนี้อย่างไรมีความรู้สึกเบื่อหน่ายอิ่มตัวเหลือเกินเบื่อเซ็งนะมีความรู้สึกแบบนี้นะแต่ก็ยังใจสู้คุณเก็บตัวได้นะต้องบอกอย่างนี้เก็บตัวเลยไม่ค่อยอยากพบปะใครไม่ค่อยอยากจะสุงสิงกับใครแล้วมันเหนื่อยเหลือเกินนะมันคิดมากเครียดนะ แต่ว่าใจสู้ใจสู้พร้อมลุยพร้อมฝ่าฟันนะมีความรู้สึกสู้อยู่นะมีสู้มีความหวังให้กับตัวเองนะแล้วก็ต้องบอกว่า คุณมีดวงผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะไม่ว่าจะหยิบจะจับจะทำอะไรมีโอกาสเหลือเกินว่าถ้าติดขัดตรงไหนปรึกษาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ช่วยหมดนะมีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือแล้วคุณค่อนข้างที่จะมี เขาเรียกว่ามีวุฒิภาวะมีสติปัญญาเหมือนกันนะมักจะคิดใคร่ครวญนะสิ่งต่างๆอย่างดีแล้วต้องบอกว่าช่วงเวลานี้เหมือนคุณต้องเก็บงำความลับอะไรบางอย่างด้วยเหมือนกันนะ ดูจะมีโอกาสใหม่ๆอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณแล้วต้องบอกเลยชีวิตของคุณหลังจากผ่านช่วงนี้ไปนะมีความหวังมีกำลังใจมีอะไรที่จะโดดเด่นเพิ่มมากขึ้นในชีวิตคุณด้วยนะ อ่ะมาดูเจาะประเด็นกันดีกว่าเริ่มต้นจากเรื่องของการงานงานหลักงานประจำของคนเกิดวันอาทิตย์เป็นอย่างไรงานหลักงานประจำ Wheel of Fortune Six of Cups นะคะและ Nine of Pentacles ต้องบอกเลยเปลี่ยนหมุนเวียนเปลี่ยนไปสู่จุดที่ดีขึ้นอย่างที่บอกไปเนาะมีการหวนคืนใครเก่าๆคนเก่าๆหรือเป็นไปได้ว่าคนเก่าใครเก่าๆหรือคนต่างวัยอาจจะมาชักชวนไปทำงานด้วยหรือชวนไปทำโปรเจกต์อะไรบางอย่างซึ่งจะส่งผลดีนะต้องบอกเลยมีโอกาสการเงินนี่ส่งผลในเรื่องของการงานมีส่งผลถึงเรื่องของการเงินด้วยดูจะทำให้คุณ happy มีความสุขกับงานนี้ได้ด้วยนะมีโอกาสเปลี่ยนผ่านไปสู่จุดที่ดีขึ้นนะในเรื่องของการงานงานหลักงานประจำนะงานเสริมคนเกิดวันอาทิตย์เป็นยังไงงานเสริมนะ The Magician Six of Pentacles นะคะแล้วก็ The Tower งานเสริมหรืออาชีพเสริมอาชีพรองต้องบอกเลยคนเกิดวันอาทิตย์ในเดือนเมษาพฤษภามิถุนายนนะดูจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับกระทันหันเผลอๆรวยแบบไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้นะมีคนมาหยิบ ยื่นเงินยื่นทองให้นะแล้วคุณเป็นคนมีศักยภาพมีความสามารถด้วยหยิบจับทำอะไรมีเซนส์มีสัมผัสอะไรบางอย่างทำให้นำทางตัวเองไปสู่จุดที่ดีจุดที่ถูกนะมีโอกาสเหลือเกินว่าจะได้เงินได้ทองเพิ่มเติมมากขึ้นจากสิ่งที่คุณทำเป็นอาชีพรองหรืออาชีพเสริมนะแบบปุบปับฉับพลันด้วยนะจ๊ะต่อมาค่ะการเงิน ในเดือนเมษาพฤษภามิถุนาของคนเกิดวันอาทิตย์เป็นอย่างไรการเงิน Queen of Cups นะคะโอ้ Knight of Cups นะคะว้าว Ten of Pentacles นะคะต้องบอกเลยนะรวยกันทั้งบ้านรวยยกบ้านนะ มีคนมาหยิบยื่นโอกาสดีๆอะไรดีๆให้ซึ่งเป็นโอกาสทางการเงินการทองด้วยนะคือรู้สึกดีด้วยแล้วได้เงินได้ทองด้วยต้องบอกว่าอย่างนี้มีดวงนารีอุปถัมภ์ มีโชคมีลาภมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทำให้ร่ำรวยยกบ้านเลยทีเดียวนะจะสุขสบายหลังจากนี้นะเดือนเมษาพฤษภามิถุนามีโอกาสเหลือเกินว่าจะคล่องตัวหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูสนับสนุนนะคะมีดวงนารีอุปถัมภ์แล้วก็ต้องบอกว่ามีโชคมีลาภเข้ามาในเดือนเมษายนพฤษภาคมมิถุนายนนั่นเองนะคะการเงินการงานการเรียนเป็นอย่างไรคนเกิดวันอาทิตย์การเรียน Three of Cups นะคะ Three of Swords นะคะและสุดท้ายค่ะ Queen of Pentacles นะคะในเรื่องของการเรียนต้องบอกว่าอาจจะมีกังวลใจบ้างเล็กน้อยแต่คุณแข็งแกร่งอยู่แล้วคุณจะผ่านไปมันไปได้เนาะสู้ๆนะเพราะว่าคุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวคุณมีคนคอย support มีเพื่อนฝูงนะที่ สนับสนุนผลักดันกันชักจูงกันไปในทางที่ดีแล้วก็ช่วยกันนะทำให้มีโอกาสเรียนจบเรียนสอบผ่านสอบได้นะและต้องบอกว่าการเรียนนี้นะจะส่งผลในเรื่องของการเงินมีโอกาสที่จะนำจุดนี้ไปทำให้คุณมีรายได้แล้วมีโอกาสร่ำรวยด้วยนะต้องบอกเลยเพราะฉะนั้นสู้ๆค่ะคุณแข็งแกร่งอยู่แล้วอะไรก็ผ่านไปได้อย่างแน่นอนนะการงานการเงินการเรียนสุขภาพเป็นอย่างไรสุขภาพคนเกิดวันอาทิตย์ นะเป็นอย่างไร Two of Wands นะคะ Seven of Swords นะคะแล้วก็ Two of Swords นะในเรื่องของสุขภาพต้องบอกว่าระวังในเรื่องของสายตานะบางครั้งบางทีใช้สายตาเยอะนะคะให้ระมัดระวังหรือบางทีอาจจะมีฝุ่นเข้ามีนู่นมีนี่เข้าตาอันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะระวังโรคที่มาจากสัตว์ด้วยนะคะพยายามล้างมือบ่อยๆรวมไปถึงในเรื่องของการสัมผัสใกล้ชิดของผู้อื่นก็ยังต้องระมัดระวังต้อง social distancing อยู่นะล้างมือบ่อยๆใส่หน้ากากไว้ดีที่สุดนะคะแล้วก็ระวังในเรื่องของปวดเมื่อยร่างกายเนาะอันนี้เป็นปกติอยู่แล้วนะ เพราะคุณใช้ร่างกายเยอะระวังของมีคมด้วยนะคะดูจากพลังงานจะประมาณนี้นะ มีระวังเรื่องสายตาเนี่ยแหละที่ สำคัญหน่อยเหมือนคุณใช้สายตาเยอะหรือบางครั้งบางทีโดนอะไรเข้าตาโดยไม่ตั้งใจนะคะก็มีสติในทุกๆย่างก้าวแล้วกันนะคะการงานการเงินการเรียนความ สุขภาพและความรักคนโสดเป็นอย่างไรคนโสดที่เกิดวันอาทิตย์นะ Five of Wands นะคะ The Hangman นะคะและสุดท้ายค่ะ Queen of Pentacles นะคะคนโสดต้องบอกเลยคนโสดช่วงเวลานี้เหมือนคิดหนักคิดเยอะเป็นไปได้เลยว่ามีคนเข้ามาหาคุณเยอะมากมากกว่าหนึ่งคนนะคะอาจจะมีคนที่แบบว่า มาเปย์ด้วยก็มีนะมีคนอายุเยอะ มาชื่นชอบก็มีนะมีคนรุ่นราวคราวเดียวหรือน้อยกว่าแต่ว่ามีนิสัยแบบผู้หญิงผู้หญิงหน่อยก็มีแบบน้อยอกน้อยใจอะไรอย่างเงี้ยชื่นชอบคุณแต่คุณไม่ให้ความสนใจก็จะงอนอะไรเงี้ยมีนะมีค่อนข้างเยอะทีเดียวนะทำให้คุณปวดหัวเลยทีเดียวไม่รู้จะเลือกใครนะคะต้องบอกเลยฮอตเหลือเกินช่วงเวลานี้คนโสดคนที่เกิดวันอาทิตย์นะเมษาพฤษภามิถุนายนนะต่อมาค่ะคนที่สถานะไม่ชัดเจนที่เกิดวันอาทิตย์นะเมษาพฤษภามิถุนาเป็นอย่างไรสถานะไม่ชัดเจน Justice นะคะTen of Wands นะคะ และ The Devil นะสถานะไม่ชัดเจนต้องบอกว่าอย่างนี้เหมือนคุณจะเริ่มมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างในเดือนเมษาพฤษภามิถุนาแล้วนะขอให้คุณดูดีๆคุณเป็นคนมองโลกในแง่ดีบางครั้งบางทีต้องดูว่าคนที่เข้ามาจริงใจกับคุณหรือเปล่าจริงจังหรือเปล่าเนาะเพราะ เหมือนคุณเป็นคนมองในแง่ดีมากๆไพ่ขึ้นพลังงานอยากให้คุณตกผลึกอยู่กับตัวเองนะคิดไตร่ตรองทบทวนให้ดีให้ดีที่สุดนะแล้วก็ตัดสินใจให้ดีที่สุดนะให้มองให้รอบด้านนะอะไรที่ไม่ดีเดี๋ยวคุณจะมีการเปลี่ยนผ่านนะจากจุดที่ไม่โอเคคุณจะออกจากจุดนั้นแล้วแล้วก็จะไปเจอสิ่งใหม่นะสิ่งใหม่ที่ดีแล้วก็จริงใจด้วยนะจ๊ะอ่ะต่อมาค่ะสุดท้ายแล้วคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วคนที่เกิดวันอาทิตย์ในเดือนเมษายนพฤษภาคมมิถุนาจะเป็นอย่างไรกันบ้าง The Moon Eight of Pentacles นะคะและ Queen of Wands นะดูจากไพ่ขึ้นมาไพ่เนาะขึ้นพลังงานในเรื่องของการงานการเงินค่อนข้างมากเหมือนคุณโฟกัสเรื่องนี้นะแล้วก็คิดมากคิดเยอะคิดหนักไม่ค่อยมีเวลาเติมความหวานให้กันสักเท่าไหร่เลยเนี่ยคิดมากคิดเยอะคิดหนักนอนไม่หลับเลยนะคะเหมือนโฟกัสแต่เรื่องงานนะคะหาเวลาพักผ่อนหาเวลาไปเที่ยวกันบ้างหาเวลาเติมความหวานให้กันหน่อยนะคะช่วงเวลานี้เหมือนกับ มันมีสิ่งดีๆอยู่แต่คนไปโฟกัสในสิ่งไม่ดีก็เลยคิดมากคิดเยอะนะและอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างที่บอกไปโฟกัสเรื่องงานกันซะส่วนใหญ่นะโฟกัสเรื่องงานโฟกัสเรื่องเงินจนไม่ได้มีเวลาเติมความหวานให้กันนะไพ่ขึ้นพลังงานของการทำอะไรได้อย่างนั้นนั่นหมายความว่าถ้าคุณประคับประคองความรักด้วยวิถีที่ดีนะพูดดีคิดดีทำดีต่อกันสร้างบุญกุศลต่อกันก็จะทำให้ชีวิตคู่เป็นไปในทิศทางที่ดีแต่ถ้าเกิดไม่ใส่ใจกันแล้วทำต่อกันไม่ดีมันก็จะส่งผลเพราะฉะนั้นคิดดีพูดดีทำดีต่อกันไว้สร้างบุญกุศลให้กันและกันไว้ก็จะส่งผลดีกับคุณในชีวิตคู่อย่างแน่นอนนะคะโอเคค่ะและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะคนที่เกิดวันอาทิตย์ตามธรรมเนียมแม่หมอจะหยิบไพ่พิเศษให้กับคุณนะคนที่เกิดวันอาทิตย์เพื่อเป็นแนวทางเป็น guideline ในการใช้ชีวิตให้กับคุณได้ใช้ชีวิตได้อย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะ มาดูกันว่าคุณจะได้ไพ่อะไรนะที่เป็นแนวทาง guideline ในการใช้ชีวิตของคุณในเมษาพฤษภามิถุนาค่ะคุณได้ใบนี้เลือกแต่ส่วนที่ดีตรงมากเลยอะนะเวลากินส้มเราก็เลือกกินแต่เนื้อ น้ำ กินแต่ส่วนที่กินแล้วได้ประโยชน์เปลือกกับเมล็ดก็ฝากไว้กับปุ๋ยที่โคนต้นไม้ทุกคนต่างมีข้อดีข้ออ่อนด้อยบางคนเฉลียวฉลาดแต่พูดจาไม่น่าฟังบางคนมีน้ำใจแต่ก็มีบางอย่างที่ไม่ถูกใจเรานะจริงๆทั้งข้อดีและข้อเสียล้วนมีประโยชน์ถ้าเราใช้เป็นอย่าไปตั้งแง่กับส่วนที่ขัดหูขัดตาขัดใจนะจนสูญเสียประโยชน์ที่ควรได้จากสิ่งที่ดีงามอันนี้ตรงกับไพ่ที่เปิดเมื่อกี้นี้เลยนะที่บอกว่า คุณเหมือนกับโฟกัสในสิ่งดีๆมีอยู่แต่คุณไปโฟกัสสิ่งไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้คุณทุกข์ใจนะสิ่งนี้นะไพ่ที่อยากจะแนะนำก็คือว่าทุกอย่างมีประโยชน์ของมัน ให้เลือกดูสิ่งที่เป็นประโยชน์นะแล้วก็มองมันด้วยทัศนคติที่ดีแล้วชีวิตคุณจะมีความสุขง่ายๆแล้วก็ happy มากยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นมองทุกสิ่งทุกอย่างด้วยทัศนคติที่ดีจะปกป้องเราจากความทุกข์นั่นเองนะคะและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณหวังว่าจะสร้างพลังกำลังใจดีๆเป็นแนวทางเป็น guideline ในการใช้ชีวิตให้กับคุณได้ไม่มากก็น้อยติดตรงไหนอยากดูส่วนตัวทักมาหาแม่หมอได้เลยนะคะมีช่องทางไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ ใครที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้แม่หมอแล้วขอบคุณมากๆจริงๆนะคะส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตามฝากด้วยแล้วกันนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ในทุกๆช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น YouTube Channel นะคะแฟนเพจ Facebook TikTok นะคะ IG Twitter แล้วก็ Line Official ด้วยนะ ฝากด้วยแล้วกันนะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆนะ ถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอ ในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกๆคนได้มีพลังกายพลังใจที่เข้มแข็งแข็งแรงนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย